大家好，欢迎大家跟我学汉语。สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เหล่าซือพูดเรื่องการจีบสาวไปแล้ว มาวันนี้เราก็ยังอยู่ที่เรื่องของความรักกันต่อค่ะ สำหรับคนที่มีความรักแล้ว ฉันรักเธอ ภาษาจีนพูดว่า我爱你อีกครั้งค่ะ我爱你คำต่อไปค่ะ สำหรับคนที่แอบรักใครอยู่ แอบรัก ภาษาจีนพูดว่า暗恋อีกครั้งค่ะ暗恋คำสุดท้ายนะคะ คำที่นิยมใช้มากตอนนี้ ความรักก็เช่นกัน ภาษาจีนพูดว่า爱情也一样อีกครั้งนะคะ爱情也一样คนจีนมีประโยคที่พูดว่าเหล้ายิ่งเก็บยิ่งหอม ความรักก็เช่นกัน สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า เหล่าซือจะสอนคำศัพท์เรื่องอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย。